สวัสดีค่ะหลังจากที่จบการให้คีโมมาก็เกือบ1เดือนแล้วนะคะ ตอนนี้อาการต่างๆของดาวเนี่ยก็ไม่มีอาการแทรกซ้อนอะไรเลยค่ะ แต่ผมก็ยังไม่ขึ้นนะคะ ขนตาคิ้วต่างๆเนี่ยก็ยังไม่ขึ้นค่ะ สงสัยก็คงต้องรอเวลาอีกสักหน่อยนะคะ ช่วงนี้บ้านดาวฝนตกแล้วค่ะ หลังจากที่ฝนตกเนี่ยของเราก็จะเริ่มแตกยอดนะคะ
ต้นไม้ของ
พอแตกยอดแบบนี้แล้วเนี่ยเพลี้ยแมลงต่างๆเนี่ยชอบมากๆเลยค่ะ วันนี้หลังจากที่เราเดินสำรวจดูต้นไม้นะคะ ก็เห็นว่าต้นไม้หลายต้นเนี่ยโดนเพลี้ยแมลงต่างๆเล่นงานค่ะนี้เราก็เลยจะมาแนะนำอีกหนึ่งสูตรที่ช่วยในการขับไล่เพลี้ยแมลงต่างๆ
วันนี้
ให้หายกระเจิงเลยค่ะ ใช้ของง่ายๆนะคะ อย่างแรกที่ใช้เลยเนี่ยก็เป็นยาสูบค่ะ ยาสูบยาเส้นแบบนี้มีฤทธิ์เบื่อเมานะคะ ช่วยทำให้เพลี้ยแมลงต่างๆเนี่ยหนีหายไปค่ะ เราเตรียมขวดมา1ขวดแบบนี้นะคะ
ค่ะ
ขวดไม่ต้องใหญ่มากก็ได้ เพราะยาเส้นเราเนี่ยก็มีอยู่ประมาณนึงนะคะ เราเอายาเส้นที่ได้เนี่ยใส่ลงไปในขวดค่ะ แถวบ้านดาวก็คือยาเส้นเนี่ยขายเป็นห่อนะ ห่อละแค่5บาทเองค่ะ ซื้อเก็บไว้ใช้ในการกำจัดพวกเพลี้ยแมลงต่างๆดีมากๆเลยนะคะ ซึ่งดาวก็ใช้ไปแล้วครึ่งห่อค่ะ อันนี้ก็เหลืออีกครึ่งห่อนะคะ ส่วนที่เป็นผงๆเนี่ยก็จับยัดใส่ขวดลงไปให้หมดแบบนี้เลยค่ะเป็นสูตรขับไล่พวกเพลี้ยแมลงนะคะ
สูตรนี้
เอาใจคนที่ไม่อยากฆ่าสัตว์ค่ะ ฉีดบ่อยๆได้เลยนะคะสำหรับสูตรนี้ หลังจากที่เราใส่ยาเส้นเสร็จเรียบร้อยตัวช่วยที่2ของดาวก็คือนี่ค่ะ ที่เห็นอยู่นี่เป็นน้ำส้มสายชู หรือว่าน้ำส้มที่เราใช้ในครัวเรือนนั่นแหละค่ะ เราใส่น้ำส้มสายชูลงไปในขวดที่เราใส่ยาเส้นนะคะสำหรับอัตราการใส่น้ำส้มสายชูก็คือ ใส่ให้ท่วมยาเส้นเป็นอันใช้ได้ค่ะ หลังจากที่ใส่จนท่วมยาเส้นเรียบร้อยทีนี้เราก็จะเอาไม้คนๆนะเพื่อให้ยาเส้นเนี่ยจมลงไปในน้ำส้มสายชูให้หมดค่ะ แต่ดาวรู้สึกว่าดาวใส่น้ำส้มน้อยไปหน่อยดาวก็เติมลงไปอีกนิดนึงแค่นี้นะคะ เสร็จแล้วก็หาฝามาปิดไว้ทำเสร็จแล้วเนี่ยยังไม่ได้ใช้เลยนะ ดาวจะวางทิ้งไว้1คืนค่ะ หลังจากที่ผ่านมา1คืนนะคะ ทีนี้เราก็สามารถนำมาใช้ได้แล้วค่ะ ช่วงเวลาใช้นะคะ ดาวก็จะฉีดช่วงเย็นหรืออาจจะเป็นช่วงกลางคืนก็ได้นะคะ เพราะว่าเพลี้ยแมลงต่างๆเนี่ยชอบมาช่วงนั้นค่ะ และอีกอย่างก็คืออากาศเนี่ยจะไม่ร้อนเกินไปนะคะ ก็ฉีดอยู่ที่ประมาณสัก6โมงเย็นไปเรื่อยๆนะคะ อาจจะ6โมงเย็นถึง1-2ทุ่มก็ได้เหมือนกันนะคะ วิธีการใช้ก็น้ำ1ลิตรค่ะ ดาวใส่ส่วน น้ำหมักของเรานะคะ เวลาใช้ดาวก็จะกรองค่ะ เพื่อที่ว่า จะได้ไม่ติด หัวฉีดนะคะ เราใช้ กระดาษทิชชู่เปียกนะคะ มาใส่ไว้แบบนี้แล้วก็เวลา ใช้เนี่ยเราก็จะได้เทได้ง่ายด้วยค่ะ เศษต่างๆจะได้ไม่ออกมานะคะ เราก็จะใช้น้ำหมักของเรา1ช้อนโต๊ะ แบบนี้นะ1ช้อนโต๊ะต่อน้ำ1ลิตรค่ะ ใส่ลงไป แบบนี้อันนี้ก็ปิดฝาเก็บไว้ใช้วันต่อไปได้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็ปิดฟอกกี้ค่ะ เขย่าเขย่านำไปใช้ได้เลยค่ะสำหรับสูตรนี้นะคะ ดาวก็จะใช้ฉีดช่วงเย็นค่ะ ประมาณ6โมงเย็นไปนะคะอาจจะฉีดประมาณ
หรือ
1-2 ทุ่มก็ได้เหมือนกันค่ะ เพราะเป็นช่วงที่พวก ตั๊กแตนแมลงเพลี้ยต่างๆเนี่ยชอบออกมาตอนกลางคืนค่ะ อย่างต้นนี้ก็เป็นฝรั่งที่เราปลูกไว้นะคะ ขอบอกเลยว่าช่วงนี้กำลังแตกยอดแล้วก็เริ่มมีมดเพลี้ยมาแล้วค่ะ ฉีดไปเลยนะคะ ถ้าเพลี้ยแมลงระบาดเนี่ยดาวก็จะฉีดทุกวันติดต่อกันไป 3 วันเลยค่ะ แต่ถ้าเราฉีดเพื่อป้องกันนะคะ ดาวก็จะฉีดอาทิตย์ละ 1-2 ครั้งก็พอค่ะ สูตรนี้ไม่ได้เป็นสูตรที่ฆ่าเพลี้ยแมลงให้ตายทันทีนะคะ แต่เป็นสูตรที่ขับไล่เพลี้ยแมลงและเป็นการป้องเพลี้ยแมลงต่างๆที่จะมากัดกินต้นไม้เราได้ดีมากๆเลยค่ะ
กัน
และนี่นะคะก็เป็นอีกสูตรง่ายๆที่เรามาแนะนำกัน ท่านผู้ชมก็ลองเอาวิธีนี้เนี่ยไปลองทำตามกันดูได้นะคะ สวัสดีค่ะ